มีเรื่องให้ขาเมาส์ขาเผือกต้องติดตามกันอีกแล้วเลยค่ะ เมื่อคู่รักคนบันเทิงอย่างนางเอกสาวดาวรุ่ง เพิร์ธ วีริณฐ์ศรากับหนุ่มหล่อยูทูบเบอร์อย่างแม็กกี้รชต พิเชฐโชติส่อแววเลิกกันหลังฝ่ายหญิงนะคะมีภาพรวมเฟรมกับหนุ่มทอยปฐมพงศ์ที่ก็เพิ่งจะเลิกรากันกับแฟนสาวอย่างจีน่าเดอะเฟสไป ซึ่งภาพที่หลุดออกมานั้นก็เป็นภาพที่เป็นข่าวนะคะว่าทั้งคู่นั้นควงกันไปทำบุญที่วัดหรือไม่ก่อนที่คนสนิทของสาวเพิร์ธจะออกมาชี้แจงนะคะว่าเพิร์ธและทอยนั้นเป็นเพื่อนแก๊งก๊วนเดียวกัน ส่วนในเรื่องของภาพที่ปรากฏออกมานั้นคนใกล้ชิดได้เผยว่าวันนั้นเพิร์ธมีโปรเจกต์ที่จะต้องทำกับเพื่อนที่มหาลัยที่วัดนั้น และในช่วงที่กำลังจะกลับก็บังเอิญเจอหนุ่มทอย แล้วก็ได้มีการแวะทักทายกันในฐานะรุ่นพี่ที่สนิทเท่านั้นเองไม่ได้มีการควงกันไปทำบุญอย่างที่เป็นข่าว อีกทั้งยังยืนยันด้วยว่าสาวเพิร์ธไม่ใช่สาวคนใหม่ของหนุ่มทอยอย่างแน่นอน ส่วนในเรื่องของหนุ่มคนรู้ใจที่ชื่อแม็กนั้นก็คงต้องรอให้สาวเพิร์ธออกมาพูดเอง ซึ่งตอนนั้นเหล่าแฟนคลับก็ช่วยกันออกมายืนยันเสียงแข็งว่าสาวเพิร์ธไม่ใช่สาวใหม่ของหนุ่มทอยแน่นอน เพราะว่าเธอนั้นมีแฟนอยู่แล้ว แถมยังแซวอีกด้วยว่าแฟนของสาวเพิร์ธนั้นหล่อกว่าหนุ่มทอยซะอีก แต่ล่าสุดค่ะท่านผู้ชมดูเหมือนว่าคู่ของสาวเพิร์ธและหนุ่มแม็กกี้จะเลิกรากันแล้วหรือไม่ โดยชาวเน็ตได้มีการตั้งข้อสังเกตจากที่ทั้งคู่นั้นอันฟอลโล่กันบนอินสตาแกรมซึ่งมีเพียง IG ของคุณแม่สาวเพิร์ธเท่านั้นที่ยังคงฟอลแม็กอยู่นั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็สร้างความตกใจให้กับเหล่าแฟนคลับและตั้งข้อสงสัยกันมากมายกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ เช่นคอมเมนต์ที่ว่าคู่นี้เขาคบกันมาก่อนเพิร์ธเข้าวงการอีกไหมนะ เพราะว่าตอนนั้นเราติดตามพี่แม็กมาก่อน อยากให้ออกมาตอบมาก สนิทเหมือนคราวที่แล้วหรือเปล่าตอนที่กับมุกก็แค่เพื่อนสนิทในแก๊งนะ แยกย้ายกันไปเติบโตติดตามผลงานแม็กตลอดไปค่ะ เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆไม่คิดว่าจะเลิกกัน มันเรื่องจริงเหรอ จริงดิไม่นะ ก็เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาแฟนคลับนะคะตกอกตกใจกันไม่น้อยแต่สุดท้ายแล้วค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงก็คงต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาตอบเองจะดีกว่านะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ